สวัสดีครับมาดูผลของจีนนะครับเหมือนเดิมครับชุดนี้เป็นสองตัวบนนะครับรูดขึ้นลงยี่สิบสี่ตัวนะครับ จีนนี่ผมจะใช้เลขจากชุดที่หกเป็นหลักนะครับ แล้วนะครับถ้าเช้าเข้าคือหยุดนะครับ คือได้กำไรแล้วถูกแล้วนะครับไม่ไม่แนะนำให้ตามบ่ายต่อครับส่วนถ้าเช้าไม่เข้าก็ บ่ายก็ต้องทบไปนะครับเช่นสมมุติเช้าหนึ่งบาทใช่ไหมครับถ้าเช้าหลุดบ่ายก็ต้องเป็นสองบาทครับแล้วท่านเข้าใจนะครับสมมุติเว็บที่ท่านรูดจ่ายเรทผมคิดที่เก้าสิบสองนะหลายๆเว็บจ่ายเก้าสิบสี่จ่ายเก้าสิบห้ากันหลายเว็บแล้วนะครับ สมมุติถูกบ่ายสองบาทเก้าสิบสองคูณสองก็ได้หนึ่งร้อยแปดสิบสี่นะครับ ส่วน ทุนเช้าหนึ่งบาทไม่ถูกทุนบาทก็ต้องเป็นสองบาทเป็นทุนรวมสามบาทนะครับ เลขครบๆคือสี่ สี่สิบเก้าตัวนะครับคูณด้วยสามก็คือได้หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับ ก็คือถูกได้หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ส่วนถ้าทุนก็คือหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดบาทก็ยังจะเหลือกำไรอยู่ประมาณสี่ประมาณสี่สิบบาทครับส่วนถ้าท่านรูดที่จ่ายเก้าสิบสี่ เก้าสิบห้าก็จะได้กำไรเยอะขึ้นมาอีกนะครับพอเข้าใจแล้วนะครับคำว่าเช้าเช้าถูกคือหยุดถ้าเช้าไม่เข้าก็ทบมาที่รอบบ่ายนะครับ โอเคเลขชุดที่ หกนะครับของวันศุกร์คือเลขห้าหกนะครับแล้วถ้าถามว่าจริงไหมครับเลขห้าหกก็นี่ครับไม่ต้องเชื่อผมก็ได้ครับ นี่ครับมองเห็นนะครับจีนนะครับ นี่ครับขีดเส้นสีม่วงเลขห้าหกนะครับมองเห็นนะครับ นะครับจีนเช้าบ่ายครับสองตัวบนนะครับยี่สิบแปดทับแปดทับหกสามนะครับเลขชุดที่หกนะครับ เลขห้าหกครับรูดขึ้นลงยี่สิบสี่ตัวนะครับสามสิบสองถึงห้าสิบหกถึงแปดสิบนะครับ ก็จีนเช้าปิดสามสิบห้านะครับก็จะถูกถูกไปตั้งแต่รอบเช้าแล้วครับ สามสิบห้านะครับ ก็จีนแต่ยังไงก็ไม่หลุดนะครับอันนี้คือผลจริงๆครับยังไงก็ไม่หลุดนะครับมันก็มีหลุดมาช่วงวันสองวันบ้างนะครับบางช่วงที่มันถูกยาวๆก็เป็นช่วงที่ ลงให้ฟรีๆตั้งแต่ช่วงเดือน เดือนกรกฎาคมช่วงนั้นจะถูกเยอะนะครับ ต้นเดือนก็ยังถูกเยอะอยู่แต่ว่า ช่วงนี้จะหยุดนะคือมันจะหลุดประมาณเดือนละ สามสี่ วันโดยโดยปกตินะครับ ส่วนถ้าเราอยากจะทักทายไงก็ทักกันเข้ามาได้นะครับที่ ไลน์ ไอ ดี นี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ดี ซี เอช เอ นะครับ ส่วนใน ไลน์ กลุ่มมีบางท่านถามมาก็คือแบ่งปันกันนะรูดครับเดือนละสามร้อยบาทครับทั้งสี่หุ้นนี่แหละครับเดือนละสามร้อยบาทครับ โอเคผมขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับ